เลยเปิดข่าวแรกให้คุณซีนไปเลยนะคะ
ชม
เพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องของรัสมุสฮอยลุนเนี่ย
<laughs>
หลาย ๆ คนก็อยากให้เขาอยู่แฟนแฟนแบบแมนยูอยากให้เขาอยู่
อา
เพราะเอ้ยก็อย่างน้อยอยู่เป็น backup หน่อยก็ยังดี แต่เหมือนเจ้าตัวเองก็มองว่าสถานการณ์ตอนนี้หลังจากที่มีความเป็นคนมองบวกใช่ไหมว่าเกมแรกเผื่อผมจะได้ลงอ่าไม่ได้ลง
ใช่ ใช่ ไม่ได้ลงไม่มีชื่อด้วยนะครับ
อย่างนี้ชีวิตจะไปยังไงต่อดี
ไปนั่งเคราเฟิ้มอยู่ที่บนอัฒจันทร์นะครับ
<laughs>
แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะ
ค่ะ
มาเชียร์เพื่อนนะครับ ถือถือว่ายังยังมีใจ แต่ว่า
อืม
สถานการณ์ฮอยลุนมันเป็นแบบนี้ครับ โรมาโน่เนี่ยรายงานนะครับ คือก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันว่าเจ้าตัวเนี่ยยืนยันชัดเจนว่า priority แรกก็คืออยากอยู่ต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าตัวเองจะสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงได้นะครับเชสโก้แม้ว่าเชสโก้จะมาก็ตามนะครับ
อืม
เล่นด้วยกันได้นะครับ ยี่สิบสอง เท่ากันเลยนะครับผมส่วนสูงก็พอกันนะครับ
อา
<laughs> หน้าตาก็หล่อครับ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เห็นแล้วแบบบางทีมันก็แบบเออน้องมันก็แบบ
คุณถ้าเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วได้ดิบได้ดีคุณอย่าเสียดายเขานะ
คือ ด้วยความที่ว่าไม่ผมไม่เคยอะไรกับเขาเลยนะผมนี่เชียร์เขาตลอดนี่ฮอยลุนซัตเบิลนี่ของผมเอง
ไม่เคยอ๋อไม่เคยขอ่า เออใช่ ใช่
เออนะครับตั้งแต่เขามานี่ผมไม่เคยแบบไม่เชียร์เขาเลยนะครับผมเชียร์เขาตลอดแล้วก็เอาใจช่วยตลอดเพราะว่าผมเชื่อว่าเขามีใจนะครับผมแต่ว่าโรมาโน่บอกแบบนี้ครับบอกว่าเขาเนี่ยอยากอยู่แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่ามันถึงสถานการณ์ที่อาจจะต้องย้ายออกจริงๆนะครับเขาก็แจ้งนะครับทั้งตัวเขาเองแล้วก็เอเย่นเนี่ยแจ้งกับสโมสรที่มาให้ความสนใจเขานะครับว่าขอเป็นการยืมตัวและบังคับซื้อขาดเพื่อที่จะได้การันตีอนาคตของเขาได้อ่ะนะครับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดเนี่ยมันก็จะต่างกับแบบอ่าออปชั่นซื้อขาด
อืม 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 อืม
อะไรเงี้ยเหมือนแบบอันเนี้ยมันคือชัวร์เลยว่ายืมแล้วก็อยู่ไปเลย
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นการบังคับซื้อไปเลยไม่ใช่ว่าแบบเหมือนคล้ายๆซานโช
อา
ไม่เอาแบบนั้น นะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือเขาไม่ต้องการหลังจากยืมไปหนึ่งฤดูกาลแล้วก็ไม่ต้องการกลับมาเป็น bomb squad
อืม
คล้ายๆกับกรณีของซานโชกานาโชแรดฟอร์ดอะไรตอนเนี้ย
ค่ะ
นะครับเขาไม่อยากเป็นแบบนั้นนะครับเขาอยากว่าถ้าไปไม่ว่ามันจะเป็นยังไงจะดีไม่ดียังไงเนี่ยเขาอย่างน้อยเนี่ยเขาได้อยู่กับสโมสรที่ยืมตัวเขาไป
อืม อา
ซึ่งณปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็เหลือนาโปลี
ค่ะ
นะครับนาโปลีที่ตกเป็นข่าวหลังจากก่อนหน้านี้เอซีมิลานใช่ไหมครับเอซีมิลานน่าจะถอยไปแล้วไปโบนิเฟสแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือนาโปลีนาโปลีที่กำลังเจรจาพูดคุยมีรายงานถึงขนาดว่าคุยสัญญาส่วนตัวแล้วด้วยนะครับแล้วก็เหลือรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับดังนั้นเงื่อนไขที่อาจจะยังรออยู่ก็คือไอ้เนี่ยแหละครับที่ฮอยลุนต้องการ
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็คือต้องบังคับซื้อเขาไปเลย
อ๋อ
เหมือนการันตีไกลๆอ่ะมันจะมันจะมีเขาใช้คำว่า
อืม
Option to buy อันนี้ปกติ
ค่ะ ปกติ
แบบที่ยืมปกตินะครับแต่ว่าของฮอยลุนเนี่ยคือมันจะมันอีกขั้นหนึ่งก็คือการซื้อเนี่ยมันจะมันจะเหมือนบังคับไกลๆถ้า
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ซื้ออาจจะโดนปรับเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อืม
เขาอยากการันตีอนาคตตัวเองอ่ะ ไม่อยากย้ายไปย้ายมากลับไปกันโชก็อาจจะฉายเพราะว่า
ใช่
มีทั้งเพื่อนเก่าอย่างแม็กโทมิเน่นะครับผมที่เพิ่งได้ผู้เล่น
อืม
เอ็ม วี พี ไป
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็มีทั้งเดบรอยนะครับ
อา
อาจจะแบบเฮ้ยขอบคุณที่ส่งผมมานาโปลีนะ
อืม
ตอนอยู่แมนยูไนเต็ดผมไม่เคยได้บอลจ่ายแบบนี้เลยเออนะครับผมทะลุช่องแบบที่ผมวิ่งไปแล้วก็สามารถใส่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปคอยพิงนู่นพิงนี่แล้วก็ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่านาโปลีเอง
อะไรอย่างงี้เลย <chuckles> เออ อืมอะ
ฝั่งลูกากูเองก็ ยังต้องพักถึงแม้ว่าจะไม่ต้องผ่าก็ตามนะครับจากรายงานล่าสุดนะครับก็น่าจะไปลงตัวพอดีไปก็อาจจะไม่ต้องไปแย่งตำแหน่งกับลูกากูซึ่งเป็นเจ้าของที่เดิมเพราะว่าตอนนี้เขากำลังพักอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ใช่ ต้องรอดูกันนะ
น่าเสียดายถ้าถามผมนะผมผม ผมไม่อยากให้เขาย้ายอ่ะ
เนาะ นี่แหละก็คืออาจจะไม่มีส่วนร่วมนะแต่ก็รู้สึกว่า
เออผมอยากแบบอย่างน้อยขอให้เอาให้สุด
เออ ยัง ยังน่าจะให้โอกาสเขาอีกสักหน่อยอะนะคะ
อัน อันนี้ไม่ใช่ด้วยเหตุผลทางด้านฟุตบอลนะครับเหตุผลไอ้แบบ bias ล้วนๆ
ไม่แอบแล้วรู้ว่า
bias ล้วนๆนะ
อยากให้เก็บไว้ใช่ไหม
ใช่อยากให้เก็บไว้นะครับ
อืม นะ อ่ะ
ฮอยลุน
แต่ก็มาดูอีกข่าวหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วนะ แต่นี่มาจากฟิชเคสนะ สื่อสเปน
อืม
ก็ต้อง
ก็ก็นิดนึงอ่ะ
ก็นิดนึงอ่ะอืม
แต่ว่าไปเช็คมาแล้วมันฝั่งอังกฤษก็หลายอัน Cause Offside อะไรพวกนี้ครับเขาก็รายงานไปใน
ก็รายงานเหมือนกัน สายก็สิบอ่ะ
ใช่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับบอกว่า
ค่ะ
Manchester United ครับ ไปกันใหญ่นี่ผมเป็นคนพลาดไว้นะไปกันใหญ่
ฉันก็เลยถามว่าไปกันใหญ่นี่คืออะไรคือหมายถึงแบบซื้อใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมพลาด ผมเอง เออคือไม่ไม่แบบไปกันใหญ่ไปยันกามาวิงก้าแล้วอะไรเงี้ยหลังจากพลาดจากบาเลบ้าไป
อ๋อ อืม
อะไรอย่างงี้นะครับก็คือสนใจแหละครับ เอามาเสริมตรงกลางนะครับบอกว่าอโมริมเนี่ยอยากได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเข้ากับแผนการของแมนยูไนเต็ดเข้ากับแท็กติกของยูไนเต็ด
ค่ะ
ในซัมเมอร์ไม่ใช่ในซีซั่นนี้
อืม
นะครับแปดสิบล้านยูโรครับคุณผู้ชมรายงานจากฟิชาเคสแล้วก็หลายๆสื่อก็บอกว่า ตัวเลขนี้นะครับที่แมนยูไนเต็ดจะยื่นเป็นครั้งแรกให้กับเรอัลมาดริดพิจารณาแต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยกามาวิงก้าเขาเจ็บ
ค่ะ
นะครับจะซื้อคนเจ็บอีกแล้วนะครับ
จะซื้อคนเจ็บอีกแล้ว เอามาทำอะไร
ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไปดูว่า ซีซั่นที่แล้วเนี่ยตัวคามาวิงก้าเองอะครับได้ลงสนามเยอะไหม
อืม
ได้ลงไปประมาณยี่สิบนัดเองมั้งในลีกนะ
ใช่ คือแต่เขามีสัญญา
น่าเป็นห่วงตรงนี้นะ
เขา
คือนอกนอกจากเป็นตัวสำรองแล้วยังประสบปัญหาบาดเจ็บด้วยนะครับ
ยัง ยัง ยังบาดเจ็บอีกแต่ว่าสัญญาของเขามีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะคะ กับมาดริดนะ
ใช่
แล้วก็ไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นข่าวมาว่า เออ เป็นไปได้ที่ จะย้ายออกไหมอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะว่าอลอนโซก็อาจจะไม่ใช้เขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าแปดสิบล้านยูโรนี่ผมก็แบบ
ค่ะ อืม
แม่ มันก็